ให้สองคันนี้ไปให้พ้นก่อนไป เอาเร็วจ้า เร็วจ้า จ้า
เอ๊ะก็จะดึงรถนะครับเพราะรถตกข้างทาง
เอาไปให้พ้นเถอะจะได้สะดวกเรา
จะขึ้นไม่ขึ้นมาลุ้นด้วยกันเนาะครับพี่
อ่า
ระวังสลิงดีดใส่ตัวเองนะครับถอยๆมาห่างครับ โอ้
เอาโยกไหมโยกไหมโยกอีก โยกอีก ถอยอีกถอยอีก ให้ตรงให้ตรง
อ่ะมาก่อนมาก่อน
รอให้ตรง
มาเลยมาเลย
บนน่าจะขึ้นนะครับ ไม่น่าจะขึ้นนะพี่น่าจะใช้รถอันนี้ดีกว่า ชัวร์กว่า
เอาเคนมายก
เอารถไอ้รถยกอะ
รถยกมา
ไม่ขึ้นนะครับ เอาอีกรอบดิพี่เอารอบได้ไหมน่าจะสายสายมันอยู่เฉย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยแกใส่เกียร์ เข้าเกียร์บ่ มัน
อะไรนะ
ต้องว่างว่างว่างก่อนว่างก่อน
เกียร์ว่าง
ใส่เกียร์ว่างครับใส่เกียร์ว่างพี่
ใส่เกียร์ว่างอย่าใส่
เอาเลยพี่เมื่อกี้
ถอยไปอีก ตั้งล้อให้ตรงนอน ดูด ตั้งล้อให้ตรงดึงตรงอย่าเอียง
อ่ะ
อ่ะไปอีกไปอีก
สอง สามเอา
ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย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 ยาวเลยยาวเลยเออเลยเลย
ไปไปไป
ไปไปเลยไปเลย
ไปดึงไป
ดึงไปเลยดึงไปเลย พี่ไอ้นี่ล้อช่วยรถหน่อย ลายาวเลยยาวเลย
ไป
ยาวเลยยาวเลยถอยไปพี่หักรถล้อล้อขึ้นขวางช่วยหน่อยยาวก่อนยาวก่อน
หักหักนิดนึงหักหัวนิดนึง
หัวนิดนึง
หักหัวนิดนึงให้มันขึ้น โอ้ยแกทำไมไม่หักเล่า
ยาวเลยไม่ต้องไม่ต้องหักตรงเลยตรงอย่างเดียวครับไม่ต้องล้อล้อไม่ต้องหักเอารถดึงขึ้นอย่างเดียวดึงขึ้นเลยครับยาวพี่
อย่าขวางอย่าขวางหักล้อก่อน
ตรงอย่างเดียวรถคันนั้นตรงอย่างเดียวครับตรงอย่างเดียว
ตรงไปตรงไป
ตรงไปเลยครับตรงไปเลย ตรงอย่างเดียวครับตรงอย่างเดียว ยาวครับยาวยาว
ไปถอยไปหักไปเลยเหยียบหน่อย
ยาวเลยครับยาวเออหักล้อตรงตรงเลยโอเคขึ้นละ
หักไปหักไปไปเอไป
ได้ได้พี่ได้ดี
ไปถอยไป
ถอยถอยไปเลยครับถอยไปเลย
ถอยไปข้างหลัง
ถอยเลยถอยถอย
ถอยเลยครับถอยยาวอย่างเดียวครับพี่ขึ้นแล้ว
ยาวยาว
โอเคแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ยังไงยังไงก็ไม่คว่ำครับเพราะมันติดสลิงอยู่ ยาวเลยครับยาวเลยยังไงก็ไม่คว่ำครับ ถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยโอเคแล้วขึ้นละอีกอีกไปอีกครับไปอีก โอเค สุดยอด โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ ขอบคุณด้วยครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวโคกเนาะ ช่วยเอารถผู้ประสบภัยนะครับ หลับในตกข้างทางนะครับผม ก็ขอบคุณพี่เขาด้วย นี่ผู้สนับสนุนเป็นทางการ ช่วยเหลือโอเคครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม